สวัสดีค่ะ ชื่อเบนซ์ค่ะ
คุณเบนเป็นสมาชิกที่หมอแว่นตามานานแค่ไหนแล้วคะ
ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าได้มั้งเป็นมานานมาก แล้วก็เป็นทั้งครอบครัวค่ะ แล้วก็ถ้าใครถามก็แนะนำมาหมอแว่นตาค่ะ
ทำไมถึงเลือกร้านหมอแว่นตากระทุ่มแบน
บริการดีค่ะ แล้วก็ไม่แพงด้วย แล้วก็วัดค่าสายตาตลอด แล้วคือจะมาล้างแว่นก็มาล้างฟรีนะคะ มาล้างเลนส์ฟรีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยชอบมาที่นี่ค่ะ
คุณเบนประทับใจอะไรที่สุดคะที่มาตัดแว่นที่ร้านหมอแว่นตากระทุ่มแบน
ราคากับบริการค่ะ ดีมาก เยี่ยมมาก อยากแนะนำให้มาตัดแว่นร้านหมอแว่นตาค่ะ บริการดี แล้วก็คนตัดสวยด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ แล้วก็เปิดทุกวัน แล้วก็รอรับแว่นได้เลยถ้าเขามีเลนส์ให้นะคะ อยู่ในตลาดกระทุ่มแบนค่ะ มีร้านเดียวอยู่ข้างร้านทองค่ะ อยู่ตรงข้ามร้านสีงามค่ะ
ใส่แว่นแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณเบน
โลกใหม่ได้โลกใหม่เลยค่ะ ของเก่าคือแบบเจ็ดปีอ่ะ ใส่มาได้ไงเจ็ดปี ใส่แล้วสบายตามากค่ะ แล้วก็ได้ค่าสายตาที่มันตรงกับที่เราต้องการนะคะ มันก็เลยไม่มัวไม่เดินไม่ลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ใส่ดีค่ะ ใส่สบาย ที่มีปัญหาสายตานะคะ หนูแนะนำหมอแว่นตากระทุ่มแบนค่ะ บริการดีราคาดีมากค่ะ